ก่อนจะมีแสง ก่อนจะมีอวกาศ และก่อนจะมีเวลา มันมีอะไรอยู่มาก่อนหรือเปล่า นี่คือคำถามที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ และนักปรัชญาทั่วโลกถกเถียงกันมานับร้อยปี เพราะถ้าจักรวาลเริ่มต้นจากบิ๊กแบงแล้ว ก่อนหน้านั้นล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น หรือจริงๆ แล้ว ก่อนหน้านั้นมันไม่มีอยู่เลย ทฤษฎีบิ๊กแบงเป็นหนึ่งในสิ่งที่มนุษย์มั่นใจที่สุดเกี่ยวกับจักรวาล มันไม่ใช่แค่สมมุติฐาน แต่มาพร้อมหลักฐานมากมาย นักดาราศาสตร์ค้นพบว่ากาแล็กซีทุกแห่งกำลังเคลื่อนที่ห่างออกจากกัน แปลว่าอวกาศกำลังขยายตัว ถ้าเราย้อนเวลากลับไป ทุกสิ่งที่มีในจักรวาล ทั้งดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และอนุภาคที่เล็กที่สุด จะต้องเคยรวมกันอยู่ในจุดเดียวกัน จุดที่หนาแน่นและร้อนอย่างไร้ขอบเขต จุดนั้นเองคือจุดกำเนิดแห่งทุกสิ่ง หรือที่เราเรียกกันว่าบิ๊กแบง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 13,800 ล้านปีก่อน แต่นี่คือจุดที่เริ่มแปลก เพราะถ้าเวลาเองถากกำเนิดขึ้นพร้อมกับบิ๊กแบง งั้นคำถามว่าก่อนบิ๊กแบงมีอะไรก็อาจไม่มีคำตอบเลย มันเหมือนกับถามว่า เหนือขั้วโลกเหนือมีอะไรอีกไหม คำว่าก่อนอาจไม่มีความหมาย ถ้าเวลายังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่สมองมนุษย์เราน่ะ มันไม่ยอมง่ายๆหรอก เพราะเราถูกสร้างมาให้หาคำตอบ เราอยากรู้ว่าบางสิ่งมาจากอะไร แล้วบางสิ่งนั้นคืออะไรล่ะ นักฟิสิกส์บางกลุ่มเสนอว่า จักรวาลไม่ได้เกิดจากความว่างเปล่า แต่เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าควอนตัมฟลักชูเอชันในระดับเล็กสุดของธรรมชาติ แม้แต่ศูนย์ก็ไม่ใช่ศูนย์จริง ๆ มันเต็มไปด้วยพลังงานที่สั่นไหว ปรากฏและหายไปตลอดเวลา ตามกฎกลศาสตร์ควอนตัม พลังงานสามารถโผล่มาเองได้ ตราบใดที่มันชดเชยกับพลังงานลบในอีกที่หนึ่ง ดังนั้นจักรวาลของเราอาจเกิดจากฟองพลังงานเล็กๆ ที่สมดุลพอดี รวมพลังบวกกับพลังลบจนศูนย์ทั้งหมด แต่กลับเต็มไปด้วยศักยภาพไร้ขอบเขต นั่นหมายความว่าบิ๊กแบงอาจไม่ใช่การระเบิดจากบางสิ่ง แต่มันคือการขยายจากความเป็นไปได้ของทุกสิ่ง แต่ก็มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจไม่แพ้กัน บางนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบิ๊กแบงของเราอาจไม่ใช่ครั้งแรก นี่คือแนวคิดที่เรียกว่าพหุจักรวาลหรือมัลติเวิร์ส ซึ่งบอกว่าจักรวาลของเราเป็นเพียงหนึ่งในหลายจักรวาล แต่ละจักรวาลมีบิ๊กแบงของตัวเอง เกิดขึ้น ขยายตัว และแตกต่างกันไปเรื่อยๆ เหมือนฟองสบู่ในทะเลแห่งพลังงาน หากทฤษฎีนี้จริง บิ๊กแบงของเราก็ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของทั้งหมด แต่มันเป็นเพียงตอนหนึ่งในเรื่องราวที่ยาวนานไม่รู้จบของจักรวาลที่มากกว่าหนึ่ง อีกแนวคิดที่เป็นที่นิยมคือ Big Bounce ทฤษฎีนี้มองว่าจักรวาลไม่ได้เริ่มต้นหรือสิ้นสุด แต่มันเต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจของจักรวาล ก่อนที่บิ๊กแบงจะเกิดขึ้น อาจมีจักรวาลอีกใบหนึ่ง ที่เคยขยายตัว เติบโต แล้วค่อยๆ หุดตัวจนกลายเป็น Big Crunch จากนั้นพลังงานทั้งหมดก็ถูกบีบอัดแน่นในจุดเดียว และเมื่อถึงขีดสุด มันก็ระเบิดออกมาอีกครั้ง กลายเป็นจักรวาลใหม่ จักรวาลของเราในตอนนี้ ถ้ามันจริง จักรวาลอาจไม่เคยเริ่มต้นและไม่เคยสิ้นสุด แต่แค่หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ในวัฏจักรของการเกิดและดับ ไม่วันสิ้นสุด อีกหนึ่งมุมมองลึกลับไม่แพ้กันคือแนวคิดว่าบิ๊กแบงไม่ได้เกิดในอวกาศ แต่มันสร้างอวกาศขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก่อนบิ๊กแบงก็ไม่มีอยู่จริง เพราะยังไม่มีที่ใดให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำบิ๊กแบงไม่ใช่การระเบิดในพื้นที่ว่าง แต่เป็นการขยายตัวของพื้นที่ว่างเอง ทุกวินาทีที่จักรวาลขยาย มันไม่ได้แผ่ออกไปในอวกาศ แต่มันสร้างอวกาศใหม่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา ดังนั้นเวลาคุณมองดูดาวบนท้องฟ้า คุณไม่ได้แค่มองเห็นระยะทาง แต่มองเห็นเวลาด้วย แสงแต่ละดวงที่เดินทางมาถึงดวงตาคุณ คือประวัติศาสตร์ มันคือแสงจากอดีต ที่กำลังเล่าเรื่องราวของเวลาที่เคยเกิดขึ้นมานานมาแล้ว แล้วถ้าเวลานั้นไม่ได้เป็นเส้นตรงล่ะ บางทฤษฎีใหม่ของฟิสิกส์บอกว่า เวลาอาจเป็นเหมือนวงกลม ที่จุดเริ่มต้นและจุดสุดเชื่อมต่อกัน ถ้าเป็นจริง จักรวาลอาจไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดเลย มันคือระบบที่สร้างตัวเองอยู่ตลอดเวลา เหมือนงูกินหางในตำนาน วนเวียนไม่รู้จบ ฟังดูเหมือนปรัชญา แต่นี่คือสมการจริงที่นักฟิสิกส์กำลังพยายามพิสูจน์อยู่ในตอนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นคำถามก็ยังอยู่ตรงนั้น ถ้าเรารู้ว่าหลังบิ๊กแบงเกิดอะไรขึ้น เรายังไม่รู้เลยว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเลย ทำไมถึงมีกฎฟิสิกส์แทนที่จะมีความว่างเปล่า ทำไมถึงมีบางสิ่งแทนที่จะไม่มีอะไรเลย นี่คือคำถามที่ทำให้แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ ยังต้องหันมาคิดแบบนักปรัชญา และบางคนก็ถึงขั้นยอมรับเลยว่า เราอาจไม่มีวันรู้คำตอบจริง ๆ บางคนเชื่อว่าคำตอบอาจไม่ได้อยู่ในฟิสิกส์ แต่อยู่ในตรรกะของการมีอยู่ บางทีจักรวาลต้องเกิดขึ้น เพราะความว่างเปล่ามันไม่เสถียร ความไม่มีอะไรเลย อาจอยู่ไม่ได้ มันต้องแตกตัวกลายเป็นบางสิ่ง หรือบางทีเราอาจอยู่ในโปรแกรมจำลอง จักรวาลนี้อาจเป็นเหมือนซอฟต์แวร์ และบิ๊กแบงคือจุดเปิดเครื่องของมัน ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก่อนบิ๊กแบงก็อาจหมายถึงก่อนที่โค้ดจะเริ่มทำงาน มันฟังดูบ้าใช่ไหม แต่ทุกทฤษฎีไม่ว่าจะเป็นควอนตัมหรือสตริงล้วนพยายามตอบคำถามเดียวกัน ทุกอย่างเริ่มจากไหน และยิ่งเราค้นดีเท่าไหร่คำตอบก็ยิ่งพาเราเข้าใกล้สิ่งที่เรียกว่า ความลึกลับ เพราะแม้แต่ความว่างเปล่าก็ไม่เคยว่างจริง ๆ มันอาจเต็มไปด้วยพลังงาน ความเป็นไปได้ และจังหวะของการเกิดใหม่ซ้ำๆไปตลอดเวลา จักรวาลอาจไม่เคยหยุดเกิดขึ้น แค่เปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆ และเราคือหนึ่งในคลื่นเล็กๆ ของมหาสมุทรนั้น เพราะฉะนั้นก่อนบิ๊กแบงอาจไม่ใช่คำถามที่มีคำตอบ แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจว่าการมีอยู่หมายถึงอะไร บางทีเราอาจไม่ได้เกิดมาแค่เพื่ออยู่ในจักรวาล แต่เพื่อให้จักรวาลเข้าใจตัวเองผ่านพวกเรา เพราะทุกครั้งที่มนุษย์เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า จักรวาลกำลังมองย้อนกลับมาหาตัวเอง ผ่านดวงตาของสิ่งมีชีวิตที่มันสร้างขึ้นมา โดยบังเอิญเพื่อถามคำถามเดียวกันว่า ก่อนหน้าทุกสิ่งนี้เคยมีอะไรไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริง เพราะบางครั้งคำถามที่ไม่มีคำตอบ ก็อาจเป็นคำตอบที่สวยงามที่สุดของจักรวาลก็ได้ครับ